สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 29 วันพุธนะคะ อันนี้ แม่ค้าพามาเล่นป่าอีกแล้ว จะพาไปดู นี่ป่าหาผึ้งนะคะ ป่าทามเด้อนี่ ป่าใหญ่มากเลยนะ
ป่า 8,000,000 8 ล้านไร่
จะพาไปดู ป่าพันธุ์อะไรนะ พาไปดู พันบอยเอาผึ้งนะคะ นี่เขาเจอแล้ว เห็นไหมนู่นดำๆข้างบนหัวนะ อันนั้นคือรังผึ้งนะคะ รังโอ้ใหญ่อยู่นะ หัวน้ำก็ใหญ่อยู่นะ วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เหมือนฝนจะตก ครึ้มๆ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะ อันนี้ตะกร้า ซื้อกาแฟแถมตะกร้านะคะ ก็เลยเอามาด้วย ไปเราเข้าไปเขาบอกว่าเป็นรับผึ้งเขาว่างี้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า พาท่านผู้ชมมาดู เห็นบอนี่ นี่รังใหญ่นะนี่ ลมด้วยนะวันนี้ลมควันไม่ค่อยถึงเท่าไหร่โอ้ยบอไอกิ่งเล็กนะมันจะโดนหัวนี่นี่นี่ ไอกิ่งเล็กที่พี่ตัดเนี่ย เดี๋ยวหัวมันแตก เหมือนฝนจะลงเม็ดหน่อยๆนะคะบรรยากาศดีนะคะ วันนี้ นี่ อันรังนี้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ เบาเบาเบาหัวจะอันรังไออันนี้เล็กนะเอาออกก่อน เห็นไหมเออนั่นน่ะ มันจะพาหัวแตกถ้าหัวแตกแล้ว ค่อยๆดึงลงมาพอแล้วพอแล้วระวังระวังเถานั้นนะน่ะ นั่นเถานั้นนะ ระวังเถาระวังเถา ระวังเถา ระวังเถา
เอ๊ะ ลมไหม
ลมแรงนะ อึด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  คอยกันลุ่นนะคะ กลัวหัวมันแตกนะคะ ถ้าหัวมันแตกแล้วใส่ตะกร้าแล้วมันไอ้นี่ เอาลงมาอีกเป่าไม่โดนหรอก ลมมันแรงเฮ้ยระวังระวัง เออเออ เดี๋ยวเราดึงให้แล้วพี่ก็ตัดข้างบน ก็ดึงลงมาอีก มันจับตัวแล้วแหละ อันนี้คือ ภาพบรรยากาศสดๆนะคะ นี่ นี่ตากล้องเอาให้ใกล้ๆเลยตากล้องก็ยืนใกล้ๆนะคะ นี่
มาดึง
นั่นเป็นผึ้งป่านะคะ ดึงให้อึ๊บ อ้าวระวังด้วยนะมันนี่นะรังมันเหมือนรังมันห้อยแล้วมันจะขาดนะ จับด้วยจับด้วย ทุลักทุเลมากนะคะ จับด้วยนะคะ จับด้วยนะคะหนึ่งสองอึ๊บนานได้แล้วได้แล้วได้แล้วโชว์ผึ้งหน่อย เอาแม่มันออก เอาแม่มันออกให้ โอ้ยสวยนะไหนดูขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยหันหัวน้ำมาแน่ๆหนู
เต็ม
เต็มปิ่มนะคะนี่ เราขอจบคลิปแรกครั้งแรกแหกหมัน ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะลงให้ดูนะคะ ตอนนี้ออกไปก่อนนะคะ แม่มันไม่ไหวแล้วนะคะ ไปแล้วไปใส่ตะกร้านะคะ